สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับมีรถสวยๆสภาพดีๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ผมมานำเสนอนะครับ อ่าราคาแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ข้างหน้าของเรานะครับเป็น Honda Accord นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ รุ่น E นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ รถปี สองพันสาม นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับผม เป็นรถบ้านครับลำดับที่สองครับผม สวยๆเลยครับผมคันนี้ ราคาไม่แพงนะครับ แสนต้นๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ อ่ารถรุ่น อ่าใหญ่ๆนะครับผมนั่งสบายๆนะครับ คันนี้ได้สภาพด้วยสวยๆนะครับ เดี๋ยวชมรอบคันนะครับ อ่าเป็นรถบ้านนะครับผม เพิ่งได้เข้ามานะฮะ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ตรงนี้การันตีได้นะครับ สองจุดสี่ i vtec นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ เบนซินนะครับ เติม เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้นะครับรุ่นนี้ ครับรองรับนะครับ เป็นเครื่องยนต์หัวฉีด ร้อยจะร้อยห้าสิบแรงม้านะฮะ ครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะฮะอันนี้เนี่ย สีโดยรอบนะครับ ถ่ายที่บ้านนะครับ รถซื้อมาขายไปนะครับ ซื้อขายกันที่บ้านเลยนะฮะ ไม่มีหน้าร้านนะฮะ รถสวยเลยนะครับ กับราคาถือว่าคุ้มนะฮะนี่ ฮะ ผมพามาชมภายในนะครับ เดิมเดิมๆนะครับ ไม่มีตกแต่ง ครับ ไม่มี นะฮะภายใน ภายในเบาะหนังสภาพยังดีนะครับ ครับ กระจกไฟฟ้าสีบาน กระจกข้างปรับข้างไฟฟ้านะฮะนี่ฮะ มีแอร์แบ็กนะฮะ แอร์แบ็ก คู่นะครับ คู่หน้านะครับ ครับ เกียร์ออโต้นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลัง น็อต ไม่มีถอดนะฮะคันนี้ฮะ สภาพดีนะฮะ สีบางๆ เดี๋ยวพา เดี๋ยวอาจ เม็ดอาร์คประตูนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงเป็นเป็นรูปให้นะครับผม เพราะว่า ถ้าถ้าจะดึงก็ดึงให้ดูก็จะใช้เวลานานนะ คลิปคลิปจะยาวนะครับ เราจะสอดแทรกเข้าไปนะฮะ เบาะหลังก็สภาพดีนะฮะเนี่ย ครับ เป็นลำดับที่สองฮะนี่พี่นี่ที่พักแขนให้ด้วยนะฮะวางแก้วนะฮะ ครับเดี๋ยวแถวหลัง ถือว่ากว้างนะครับ นั่งสบายนะฮะนี่ฮะ นะฮะ น็อต ไม่มีถอดนะฮะ มาดูด้านหลังนะฮะอันนี้ อ่ะดูหลังคานะฮะเนี่ยถ่ายที่บ้านนะฮะเนี่ย อ่ะดูหลังคานะ ดีนะฮะ ครับกระโปรงเดิมนะครับกระโปรงกระโปรงหลังเดิมนะฮะไม่มีถอด สีบางๆเลยนะครับกันนี้ ดูเม็ดอาร์คด้านหลังนะฮะเนี่ย ชัดเจนนะฮะ มีเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะครับเนี่ยฮะ เซ็นเซอร์ถอยสองจุดนะครับ อ่ะมาดู ดึงให้ดูนะฮะ อะไรแม่แรงนะครับอยู่ครบนะฮะ นี่ฮะสภาพ อันนี้ซีลเดิมนะครับซีลเดิมจากโรงงานเป็นแบบนี้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ครับเนี่ย เม็ดอาร์คต่างๆเดิมๆนะครับผม เดี๋ยว พาชมด้านหน้านะฮะเดี๋ยว แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับรุ่นนี้ฮะนี่ฮะ เลขมาอยู่ที่สองแสนเจ็ดหมื่นนะครับ มีกล้อง กล้องด้วยนะฮะ แถมให้นะครับผม คู่มือการใช้งานนะฮะก็มีนะครับ มีครบนะครับ ถือว่าได้รถสภาพดีเลยนะฮะนี่สตาร์ทเลยนะครับนี่ เครื่องดีนะครับคันนี้ เดี๋ยวผม พามาชม ด้านหน้านะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากนะครับ มาดูยางก่อนครับ แม็กเดิมนะครับเป็นแม็กขอบสิบห้านะครับ ยางสองศูนย์ห้าหกห้า อาร์ สิบห้านะครับ ครับ ยางปีสิบเก้าฟุตเยียนะครับ ครับดอกดีทั้งสี่เส้นนะครับ เสียงเครื่องเงียบนะครับ เดินเรียบครับ ภาษีหมดตุลานะครับ ปีหกหกนะครับ มาดูด้านหน้านะฮะ ขออนุญาตคำฝากระโปรงนะครับ คือถ่ายคนเดียวนะครับถ่ายคลิปคนเดียวครับ ให้เห็นชัดๆเลยนะฮะ เครื่องสวยมากนะครับห้องเครื่องสวยครับผม มาดู ครับ มาดูเกียร์วัด อ่าครับ ไม่มีไอมีควันออกมานะครับเครื่องยังดีครับไม่มีหลวมครับอันนี้ ครับ ครับเพจนะครับเพจเดิมนะครับ มีฝาเนาะอ่าฝากระโปรงไม่มีถอดนะครับไม่ได้ถอดนะครับเนี่ยเป็นอาร์คเดิมนะครับ รถตัวใหญ่ๆนะครับ ก็จะช่วงล่างยังขอดถนนดีนะครับผมขับขับมันมากนะครับอันนี้ ครับ City Civic ก็ ปีไล่ๆกันก็ราคาก็ประมาณถ้าสวยๆก็ แสนนิดๆแล้วนะครับผมแต่คันนี้ก็ ราคาใกล้เคียงกันแต่ได้ตัวไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับเป็น Honda นะ Honda Accord ครับป้ายแดงก็ล้าน ต้นๆนะครับ อ่ะฝากระโปรงเดิมนะฮะเนี่ยไม่มีถอดนะฮะ บาง รถในฝันเห็นบอกว่าเป็นรถในฝันนะครับหลายคนนะครับช่วงที่ตอนป้ายแดงไม่มีโอกาสได้ใช้เพราะมันแพงนะฮะตอนนั้นนะค่าเงินสูง แต่ตอนนี้ก็ สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ สำหรับท่านที่หาไว้ใช้งานนะครับผมอ่าคันนี้ก็แนะนำอีกคันหนึ่งนะฮะ ราคาเงินสดนี้ครับเดี๋ยวผมเปิดเลยฮะแค่หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมครับ จะจัดไฟแนนซ์ติดแบ็คลิสต์นะครับก็โทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับก็รับรับทุกเงื่อนไขนะครับครับ ครับถ้าจัดไฟแนนซ์ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมนะครับครับเป็นค่าใช้จ่ายให้นะครับ เอาวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ